พาไปดูรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honda นะคะ ก็คือ Civic Generation ที่ 10 จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ แล้วก็โฉบเฉี่ยวยังไงบ้างติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ยานยนต์ที่มีความโดดเด่นและสะกดทุกสายตา ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับสำหรับคนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ถึงเวลาแล้วที่บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดตัว Honda Civic ใหม่ Generation 10 ที่ได้รับการสร้างสรรค์และพัฒนาให้สามารถก้าวข้ามทุกข้อจำกัด มุ่งสู่การเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ และก้าวล้ำนำสมัยในที่สุด โดยการยกระดับการออกแบบให้มีความทันสมัย เคียงคู่มากับความหรูหราในสไตล์สปอร์ต เปี่ยมด้วยสมรรถนะอันทรงพลังของเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร vtec turbo และเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร ivtec ช่วยให้การขับขี่เร้าใจ และเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ซึ่งตอบโจทย์คนที่รักการเดินทางได้ดีที่สุด
สำหรับ Honda Civic ใหม่ Generation ที่ 10 ในครั้งนี้เนี่ยครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญของ Civic ในแต่ละรุ่นที่ผ่านมา ดีไซน์ภายนอกที่ทั้งดูพรีเมียมและดูสปอร์ตไปพร้อมๆกันนะครับ ห้องโดยสารก็มาด้วยความหรูหราเหนือระดับนะครับ แล้วก็มีขนาดห้องโดยสารที่กว้างขวางมาก กว้างขวางจนขนาดใกล้เคียงรถในระดับที่เราเรียกว่า D segment หรือระดับสูงกว่ารถ compact segment ไปแล้วนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ Honda Civic เราได้มีการติดตั้งเครื่องยนต์ vtec turbo เป็นเครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม แต่ขณะเดียวกันก็ยังให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่สุดยอดด้วยนะครับ ก็ถือเป็น 2 เครื่องยนต์ที่จะตอบสนองความต้องการของแต่ละกลุ่มลูกค้าได้อย่างลงตัวที่สุดนะครับ
ก้าวล้ำไปอีกขั้น ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่เหนือกว่ารถยนต์รุ่นอื่นในระดับเดียวกัน เพื่อเติมเต็มทุกการเดินทางให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น